สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาสาธิตวิธีการทำกุ้งทอดนะคะ หรือว่าอีบิฟรายนะคะ ส่วนผสมของเราก็จะมีไข่นะคะ ไข่ที่เป็นลูกๆเนี่ยค่ะ ก็ใส่อย่างนี้แล้วก็ตีไปเลยนะคะ ตีให้มันเข้ากันในไข่เนี่ยเป็นไข่ล้วนๆเลยค่ะ ไม่ต้องมีส่วนผสมอย่างอื่นเลยนะคะ เอาไว้สำหรับชุบแป้งทอดโดยทั่วๆไปนะคะ แล้วก็มีแป้งสาลีค่ะ ในนี้จะเป็นแป้งสาลีนะคะ แล้วก็แป้งเกล็ดขนมปังค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือเราแกะกุ้งขาว แต่อันนี้กุ้งก็ไซส์50 ตัวนะคะ 50 ตัวโลก็แกะเด็ดหัวนะคะทำความสะอาดแล้วก็ เว้นเปลือกช่วงหางอันนี้ไว้นะคะ เพื่อความแข็งแรงของกุ้งเวลาทอดนะคะลำดับต่อไปเราก็ นี่ค่ะ มาเฉือนกุ้งนะคะ บั้งมันนะคะน้อยๆนะคะ อย่าบั้งลงไปลึก เพราะว่าเดี๋ยวกุ้งมันจะขาดนะคะ ก็บั้งในส่วนของหัวเยอะๆนิดนึง พอบั้งเสร็จกุ้งก็จะออกมาอย่างนี้ ตัวกุ้งก็จะตรงนะคะ เราก็ เอามาคลุกกับแป้งสาลี ในแป้งสาลีเนี่ยนะคะ ก็จะมีส่วนผสมของเกลือของ น้ำตาลนิดนึงเกลือแล้วก็ พริกไทยก็ได้นะคะ แล้วเราก็บีบพยายามบีบช่วงหัวมันนะคะ พยายามบีบช่วงหัวมันให้มันเล็ก ให้มันเล็กเสมอกับช่วงหาง ช่วงหางถ้าไม่จำเป็นก็อย่าไปทำอะไรมันนะคะ เพราะเดี๋ยวมันจะขาดง่ายเนี่ยค่ะ บีบมันไว้ บีบเสร็จก็คลุก ให้มันเป็น ตัวนะคะ หางมันเนี่ยพยายามทำความสะอาดไว้นะคะ อย่าให้มันมีแป้งเพราะเดี๋ยวเวลาทอดแล้วเราจะเห็นหางมันเป็นสีแดงๆก็จะได้ความสวยงาม ถ้าอยากให้มันยาวนะคะ ถ้ากุ้งมันสั้น ถ้าอยากให้มันยาวแล้วก็ บีบมันนวดมันออกไปนิดนึงนะคะ มันก็จะได้ความยาวของกุ้ง แต่ว่าเราอย่าให้มัน ยาวมากเกินไปเดี๋ยวมันจะไม่น่ากินพอเสร็จแล้วนะคะ ก็มาชุบในไข่ ชุบในไข่ เนี่ยค่ะ ชุบเสร็จปุ๊บก็เอามาใส่ใน อันนี้เป็น เกล็ดขนมปังนะคะ เกล็ดขนมปังเนี่ยตอนซื้อมา มันจะเป็นเกล็ดใหญ่ๆนะคะ เราก็มาบี้เนี่ยค่ะ บี้ให้มันละเอียดละเอียดนะคะ เพื่อความสวยงาม ถ้าเกล็ดมันใหญ่ เวลาเอาไปทอดเนี่ย มันจะ ไม่ค่อยโอเค แล้วก็มันจะไม่ค่อยอร่อย นะคะ มันจะเหมือนกับกินแป้ง ก็บีบให้มันอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะหนึ่งรอบ แต่ว่าหนึ่งรอบเนี่ย มันจะไม่สวยงาม แล้วก็มันจะดูกุ้ง ดูผอมไปนะคะ ส่วนมากพี่จุ๋มทำก็จะทำสองรอบค่ะ รอบต่อมาก็มาเลยค่ะ ชุบไข่ค่ะ ชุบไข่อีกหนึ่งรอบนะคะ ชุบไข่เสร็จแล้วก็มาใส่แป้งขนมปัง นะคะ แล้วก็ใช้มือเราเนี่ยนะคะ ปั้นมันให้มันสวย ปั้นมันให้มันสวย พยายามฉีกหางให้มันนี่ไว้นะคะ ให้มันกระจาย เนี่ยค่ะ ก็จะได้เป็นการชุบครั้งที่สองส่วนมากพี่จุ๋มจะชุบแค่2ครั้งนะคะ ถ้า3ครั้งเนี่ย มันจะอ้วนไปนะคะ2ครั้งเนี่ยมันจะพอดี แล้วก็เอามาใส่วางเรียงไว้ วางเรียงไว้ในนี้นะคะ เดี๋ยวทำให้ดูอีกสัก ตัวหรือ2ตัว เนี่ยค่ะ กุ้งอันนี้ก็บ้างเสร็จแล้วนะคะ ก็นวดมาตั้งแต่หางอะค่ะ แต่หางก็นวดเบาๆ พอมาถึงหัวเนี่ยก็บีบแรงนิดนึงนะคะ ให้ เคล็ดลับก็คือให้ตรง ตัวมันเนี่ยนะคะ มีความใหญ่เท่าๆกับหางมัน กุ้งมันก็จะได้ทรงออกมาที่สวยงามนะคะ พออีตอนที่ในขณะที่เราบีบเนี่ย มันจะเป็นสามเหลี่ยมนะคะ หลังจากนั้นเราก็คลึงๆให้มันกลมนิดนึง แป้งที่ติดหางก็เด็ดออกลูดออกนะคะ อันนี้เป็นตัวที่สองชุบไข่เหมือนเดิมค่ะ ชุบไข่เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ ใส่ลงไปในขนมปัง เกล็ดขนมปังค่ะคลุก
พี่จุ๋มน้องแอร์อยู่อ่ะ
ทำกุ้งค่ะ
น้องก็ไม่เลยอ่ะ
นี่นะคะอันนี้รอบที่สองนะคะ ใส่ไข่ลงไปเลย
โอ้ เจ็บจังเลยพี่จุ๋ม
อร่อยจังเลย
เออ
ไม่ตามยังบวมไม่เลิก
อันนี้เป็นอันที่สองนะคะ ที่สอง รอบที่สองแล้วเนี่ยค่ะ ก็จะได้ กุ้งออกมาประมาณเนี้ยนะคะ ก็วางเรียงลงไป เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะทอดให้ดูเลย โอเคนะมาขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็มาทอดนะคะ ก็คือทอดธรรมดาเนี่ยค่ะ ใส่กระทะตั้งน้ำมันนะตั้งกระทะใส่น้ำมันนะคะ ให้น้ำมันมันร้อนเบาๆนะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็ทอดลงไป เนี่ยค่ะ อันนี้กุ้งที่เราทำมาเนี่ยนะคะ เราสามารถทำอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ เก็บไว้ได้หลายวันนะคะ จะ freezer ก็ได้นะคะ จะใส่ช่อง freeze ไปก็ได้นะคะ เก็บได้หลายวันแล้วก็กุ้งทอดเนี่ยสามารถที่จะนำไปต่อยอดในแกงกะหรี่ของญี่ปุ่นนะคะ หรือว่าจะเป็น ไส้ของซูชินะคะ หรือว่าทำมากินะคะ ก็ทำเป็นไส้ได้ หรือว่าเราจะทำเป็นสลัดกุ้งนะคะ หรือว่าจะกินเป็นกุ้งทอดธรรมดาทั่วๆไปอย่างนี้ก็โอเคนะคะ ได้หมด เนี่ยค่ะ เราก็ทอดประมาณอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้กุ้งทอดออกมาเนี่ยนะคะ หน้าตาเป็นอย่างนี้
อะไร เล่นน้ำปลาเหรอ
โอเคแค่นี้ก็